อันนั้นช่วงที่บริกรรมเนี่ยช่วงเพ่งนะฮะ เพ่งแล้วบริกรรมไปแล้วก็เริ่มมันก็เผาไปเรื่อยๆนะฮะเผาอะไรอ่ะ <laughs> คำว่าเผานี่มันน่ากลัวนะ เผานี่ก็คือ ทำให้สภาพของนิวรณ์ต่างๆเนี่ยมันไม่มีกำลังเข้าใจใช่ไหมคะ ในขณะที่เผาถีนมิทธะอยู่อย่างเงี้ยนะ เหมือนข่มอะข่มเผาถีนมิทธะอยู่เนี่ยวิตกเจตสิกเนี่ยก็ มีกำลังขึ้นมาคุณเข้าใจไหม
อืม
สมมุติสองอย่างเนี้ยเป็นคู่ขนานกันมา วิตกเจตสิกกับถีนมิทธะอย่างนี้นะ วิตกเจตสิกเนี่ยยกจิตขึ้นสู่อารมณ์นะวิตกนะวิตกแปลว่ายกจิต แต่ถีนมิทธะเนี่ยเสื่องซึมท้อถอยจากอารมณ์ใช่ไหมคะ ถ้าถีนมิทธะมีกำลังวิตกก็ไม่ทำงานเข้าใจใช่ไหมคะ
อืม
เมื่อวิตกทำงานถีนมิทธะก็ไม่ทำงานนะ
ก็จะ
ใช่
เนาะในขณะที่วิตกเจตสิกทำงานอยู่นี่ถีนมิทธะถูกข่มอยู่อย่างเงี้ย
อืม
อืม
การยกจิตขึ้นสู่อารมณ์เนี่ยที่เป็นอำนาจของสมาธิเนี่ยเขาก็จะมีได้ตลอดเพราะว่าฝึกให้เขาจนชำนาญเคยชินกับการยกจิตขึ้นสู่ สิ่งนั้นสิ่งนั้น ทำให้บุคคลที่ ข่มกิเลสได้นะฮะเรียกข่มกิเลสได้นี่สามารถได้ฌานที่หนึ่ง ถ้าคนได้ฌานที่หนึ่งเรียกว่าปฐมฌานมีวิตกองค์ฌาน
อืม
นะ
วิตก
ฌานแรกคือวิตกนะวิตกองค์ฌานนะฮะ
วิตก วิจาร
เป็นฌานที่หนึ่งเรียกว่าปฐมฌาน
ปฐมฌาน
แสดงว่าวิตกเป็นองค์ฌาน ปฐมแปลว่าหนึ่ง วิตกเป็นฌานที่หนึ่งอย่างเงี้ยนะวิตกองค์ฌานเป็นฌานที่หนึ่ง
การ
ถูกไหมฮะ
อืม
เมื่อวิตกองค์ฌานเป็นฌานที่หนึ่งเราดูนะคะว่าวิตกองค์ฌานเป็นสีแดงเนาะ
เป็นโสมนัส
เป็นโสมนัสเวทนา
สีแดง สวย
ยังใกล้กับนิวรณ์เพราะฉะนั้นบุคคลที่จะต้อง ให้ห่างไกลนิวรณ์ออกไปก็ต้องทำฌานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มีวิธีการแบบไหนก็ต้องไปเรียนรู้ในอารัมมณสังคหะ
อืม
นะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของการที่ให้เรารู้บ้างว่า ฌานที่หนึ่งเป็นโสมนัส เนาะยังเป็นโสมนัสอยู่ใกล้กับนิวรณ์อยู่นะฮะ นะนี่คือส่วนขององค์ฌานนะ โสมนัสฌานโสมเนี่ยบอกว่ามี44นับไปแล้วนะฮะ ต่อไปค่ะ
โสม 44
โทมนัส
โทมนัสเวทนา
14
โทสะมูลจิต2นะคะ
ครับ
มีอยู่แค่2ดวงค่ะจำง่ายสีดำ
<laughs>
สีดำนะฮะจำง่าย โทมนัสสะนะโทมนัสนะโทมนัส
โทมนัส
สหะนี่ต่างหากนะโทมนัสสหะโทมนัสแปลว่าเสียใจ นะ เสียใจนี่โทมนัสสะสหคตังปฏิฆะสัมปยุตตังอสังขาริกังนี่นะ
กรรม
มีปฏิฆะด้วยนะคะ
ปฏิฆะด้วยความโกรธ
ไม่ใช่โสมนัสอย่างเดียวนะไม่ใช่โทมนัสอย่างเดียวนะ
โทมนัสอย่างเดียวมีปฏิฆะ
โทมนัสแปลว่าเสียใจ ปฏิฆะก็คือประทุษร้ายนะคะ
ลาย
ในขณะที่เสียใจอยู่นั้นพร้อมทันทีเลยที่จะประทุษร้าย
ทุสลาย
ปฏิฆะนะทำร้ายเขานะ นะไอ้นั้นเกิดพร้อมด้วยความ เสียใจนะ จิตของบุคคลที่ได้รับกระทบอารมณ์นะฮะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ทางใดทางหนึ่งเนี่ยเรียกว่าทวารห้าทวารใดทวารหนึ่งก็สามารถทำให้บุคคลนั้นว่าโดยบุคคลนะคะ เกิดความเสียใจขึ้นมาว่าโดยสภาพธรรมสภาพธรรมนี้เกิดขึ้นมา ที่เป็นโทมนัสนะคะแล้วถ้าโทมนัสเวทนาหรือว่าการเสวยอารมณ์ด้วยความเสียใจเนี่ยนะว่าโดยเวทนา ที่เป็นโทมนัสเนี่ยไปประกอบในจิตสองดวงนี้ นะในจิตสองดวงนี้นะชื่อว่าโทสะมูลจิตนะฮะ แต่ละดวงเนี่ยมีเจตสิกเยอะเหมือนกันนะฮะดวงที่หนึ่งมีเจตสิกประกอบ20ดวง ดวงที่สองมีเจตสิกประกอบ22ดวง
22
เพราะฉะนั้นในแต่ละดวงนั้นน่ะ มีเวทนาเจตสิก ทั้งสองดวงเลยนะฮะ มีการเสวยอารมณ์อยู่ในนั้น
วันตาม
แต่เขาเสวยอารมณ์ด้วยความเป็นโทมนัส
โทมนัส
เข้าใจนะคะ เราสังเกตว่าเวทนาเจตสิกเนี่ยอยู่ในกลุ่มสัพพะใช่ไหมคะ
สัพพะ
สัพพะจิตตสาธารณเจตสิก7นะ ในสัพ7นั้นประกอบด้วยในจิตทุกดวงใช่ไหมคะ
ทุกดวง
แสดงว่าจิตทุกดวงไม่มีเวทนาไม่มีนะ เข้าใจไหมคะ จิตทุกดวงต้องมีเวทนานะมีเวทนาเจตสิกนะคะ แต่เป็นเวทนาแบบไหนเป็นโสมนัสโทมนัสอุเบกขา หรือว่าเป็นสุขเป็นทุกข์ เข้าใจนะคะ
เป็นได้
เราต้องดูว่าโอ้ ประโยชน์แห่งการที่เรานำมาผสมผสานกันมันเป็นอย่างนี้ในสิ่งที่เราได้รู้สัพพจิตตาสาธารณเจตสิก7ดวงนะคะเป็นเจตสิก7ดวงแรกเลย ซึ่งอยู่ในกลุ่มของอัญญะใช่ไหมฮะอัญญะ13เป็น7ดวงแรก และศัพท์7นี้ มีเวทนาเจตสิก อยู่ด้วย1ดวง แล้วศัพท์7นี้ไปประกอบในจิตได้ทุกดวง เพราะฉะนั้นจิตทุกดวงจึงมีเวทนาทุกดวง เข้าประกอบเป็นการเสวยอารมณ์ เข้าใจนะคะการเสวยอารมณ์เกิดกับจิตได้ทุกดวงนะคะ แต่จะเสวยอารมณ์โดยความเป็นสุขใจ ทุกข์ใจใช่ไหมคะสุขกายทุกข์กายหรือว่าไม่สุขไม่ทุกข์ที่เรียกว่าอุเบกขา
ใจ กายทุกกาย อุเบกขา
เพอมองออกแล้วนะคะ เนาะอันนี้ในส่วนของถ้าว่าโดยโทมนัส ก็เป็นเวทนาเจตสิกอีกหนึ่งสภาพธรรมนะคะ โทมนัสนี่เป็นสภาพธรรมนะคะ เป็นเวทนาที่เกี่ยวกับความเสียใจ โทมนัสเนี่ยนะเป็นเวทนาชนิดหนึ่ง ซึ่งไปประกอบกับจิตนะคะทำให้จิตเนี่ยเกิดพิสดารขึ้นมา เป็นความไม่ชอบใจเสียใจเศร้าใจ พร้อมที่จะประทุษร้ายอารมณ์ เนี่ยเห็นไหมมาประกอบในโทสะมนุจิตสองดวงนี้ เวทนาชนิดนี้ จริงๆเวทนาเจตสิกมีแค่หนึ่งดวงใช่ไหมคะ
เวทนาเจตสิก
ในเจตสิก52ดวงเนี่ย มีเวทนาเจตสิกอยู่แค่ดวงเดียวเป็นชื่อนะคะแต่เวทนานี้ แม้จะมีชื่อเดียวเป็นการเสวยอารมณ์ เวทนาแปลว่าเสวยอารมณ์นะคะ ทีนี้เสวยอารมณ์โดยความเป็นสุขก็มีใช่ไหมคะเป็นทุกข์ก็มีเป็นไม่สุขไม่ทุกข์ก็มี
ทุกข์ก็มี สุขไม่ทุกข์ก็มี
เนาะถ้าสุขเนี่ยก็มีทั้งสุขกายสุขใจ ทุกข์มีทั้งทุกข์กายทุกข์ใจ
ทุกข์ใจ
อุเบกขาก็คือไม่มีสุขไม่มีทุกข์
ไม่มีทุกข์
เรียกว่าอุเบกขา
เฉยเฉย
ที่เราเรียกว่าเฉยๆนะแต่คำว่าเฉยๆของเรานี่เราต้องเข้าใจนะ มันเป็นเฉยจริงนะมันเป็นเฉยจริงๆเฉยขนาดนั้นต้องไม่มีสุขกับทุกข์เลย สังเกตนะแสดงว่าการที่สุขเราจะเห็นชัด ทุกข์เห็นชัดยิ่งกว่าสุข เนาะ
เห็นชัดกว่า
ทุกข์เนี่ยปกติเนี่ย จิตเนี่ยมันจะปฏิฆะ เรียกว่าไม่ชอบความทุกข์ ใช่ไหมคะ ตัว โทสะอะค่ะ ไม่ชอบความทุกข์ พอทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วมันจะชัดกว่าสุข คนที่มีความสุขเนี่ยไม่ค่อยจะรู้สึกตัวนะคะ เพราะว่าไปหลงไปกับความรู้สึกสุขนั้น
เป็นหลง
ถูกไหมคะหลงไปกับความรู้สึกสุขนั้นนะไม่ค่อยรู้สึกตัว แต่ถ้าทุกข์ขึ้นมาเมื่อไหร่นี่กระวนกระวาย ใช่ไหมคะความกระวนกระวายนั่นแหละก็ทำให้มันชัดเจนมากกว่าสภาพธรรมที่เป็นสุขหรือว่าเป็นอุเบกขา เพราะนั้นยิ่งอุเบกขานี่จะเห็นยาก ถ้าไม่สังเกตนะ ไม่ใส่ใจไม่สังเกตเห็นเวทนาตัวนี้ยาก เพราะ เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์สุขเนี่ยเห็นไม่ชัด ทุกข์เห็นชัดกว่าแล้วมันก็เลยไม่เห็นเฉยๆมีแต่สุขกับทุกข์ที่ทำให้เห็นอย่างเงี้ยนะ ต้องไปสังเกตนะคะ สภาพธรรมที่เรียกว่าอุเบกขาเนี่ย ในขณะนั้นต้องไม่สุขและไม่ทุกข์ให้ไปสังเกตนะคะเพราะนี่คือหนึ่งนามธรรม
ไม่สุขไม่ทุกข์
ที่เป็นทุกขสัจเหมือนกันนะคะ ต้องกำหนดรู้เหมือนกันนะ
กำหนดรู้
หนึ่งในอารมณ์ของฐานทั้งสี่นะคะ เวทนาเนี่ยนะ เวทนาเจตสิกตัวเนี้ยไอ้นั้นถ้าเกิดว่า นะฮะ ถ้าเกิดว่า ยกตัวอย่าง
ทุกอุเบกขา โสมโทม
อย่างนี้นะคะเขายกตัวอย่าง4อย่างนี้ ในขณะที่สุขกายเกิดขึ้นพวกนี้ก็ไม่เกิด เข้าใจไหมคะ
อ่าฮะ
เข้าใจเนาะ
ครับ
ถ้าสุขกายเกิดขึ้นพวกนี้ก็ไม่เกิด ถ้าทุกข์กายเกิดขึ้นอีก4ก็ไม่เกิด ถ้าโสมนัสเกิดอีก4ก็ไม่เกิด เข้าใจนะคะ แสดงว่าเขาเป็นอินทรีย์ ใหญ่ทีละหนึ่ง
ใหญ่ที่
อ๋อ
เสวยอารมณ์คราวละหนึ่งใหญ่ทีละหนึ่ง ถูกไหมคะเสวยอารมณ์โดยความเป็นโสมนัสแล้วก็ใหญ่ไปพร้อมเลย
อืม เกิดได้ใหญ่อย่างเดียว
ใหญ่อย่างเดียวค่ะ นะ เพราะว่าจะมาใหญ่ด้วยกันไม่ได้อันนี้กำลังใหญ่อยู่ ใหญ่ใหญ่โผล่ขึ้นมาสองอย่างไม่ได้
แล้วเสวยอารมณ์ เป็นใหญ่ได้อย่างเดียว
ใหญ่ทีละหนึ่ง
อืม
นั้นสภาพธรรมต้อง
อืม
ไปสังเกตค่ะ
อืม
นะคะ
แต่สุขกับอุเบกขาเนี่ยอาจจะสังเกตยากหน่อยเพราะว่า
สังเกตยากนะแต่ถ้าเกิดว่าพวกนี้ไม่มี สุขทุกข์โสมโทมไม่มี นั่นแหละคืออุเบกขาล่ะ
อืม
ต้องไปสังเกตให้ดีนะคะ อันนี้เขาก็ใหญ่ด้วยความเป็นอินทรีย์นะอุเบกขา นะนี่นะคะเนาะ
อืม
อันนั้นช่วงขณะเสวยอารมณ์ด้วยความเป็นอุเบกขานั้นเขาก็ใหญ่ไปพร้อมเลย
อืม
เห็นไหมคะเขาเป็นใหญ่เป็นผู้ปกครองเป็นใหญ่ผู้ปกครองในการเสวยอารมณ์ตอนนั้นเลย นะคะแสดงว่าเป็นได้ทั้งอารมณานุภวนะลักษณะและก็อินทรียะ
อินทรียะ
เป็นได้ทั้งสองอย่าง
เข้าใจนะคะ
อืม
น่ะไม่ใช่ว่าเขาเป็นเวทนาเจตสิกคือเสวยอารมณ์เหมือนกันแต่เขาจะเสวยอารมณ์ด้วยความเป็นอะไรไง เนาะเขาเป็นเวทนาเจตสิกพวกนี้นะเป็นเวทนาเวทนาแปลว่าเสวยอารมณ์ เป็นเจตสิกที่มีสภาพเสวยอารมณ์ แต่จะเสวยอารมณ์ด้วยความเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นโสมนัสเป็นโทมนัสหรือว่าเป็นอุเบกขา
เป็นอุเบก
เข้าใจนะคะนี่แหละนี่ในส่วนของ เวทนาที่เขาเสวยอารมณ์ด้วยแล้วก็เป็นใหญ่เป็นผู้ปกครองไปด้วย ในขณะที่เขาเสวยอารมณ์นั้น นะฮะเขาจะต้องสลับกันเกิดนะไม่ใช่ว่าเกิดทีเดียวนะเป็นเวทนาเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันแต่เขาจะไปเป็นเวทนาใน ประกอบกับจิตที่ไหนก็จิตนั้นก็มีสภาพตามนั้นนะคะ เขาไปเกิดในโทสะมูลจิต2ใช่ไหมเขาก็กลายเป็นโทมนัส
โทมนัส
เป็นอินทรีย์กลายเป็นโทมนัสเวทนาเป็นอินทรีย์ตรงนั้นไปด้วย เนาะเสวยอารมณ์ในความเสียใจแล้วก็เป็นใหญ่เป็นผู้ปกครองในการเสียใจตรงนั้น นะคะ อันนี้ก็คือ
โทมนัส
โทมนัสนะอยู่ในจิต2ดวงก็คือโทสะมูลจิต2นะคะ
อืม
นะ หลังจากนั้นมาดูตัวสุดท้ายอ่ะอุเบกขา อุเบกขาสหคตจิตนี่แหละ ที่เราพูดไปตะเกียทีนึงละไม่มีสุขก็ไม่มีทุกข์เนี่ยอีกสี่นี้ไม่มีนะฮะ ในขณะที่เขาเป็นสภาพแบบนี้เนี่ยอีกสี่ไม่เกิด นะฮะเขาจะเกิดเด่นอยู่ สภาพเดียว เรียกไอ้ที่เด่นเด่นแล้วเรียกว่าเป็นใหญ่เนาะ ไอ้เด่นเด่นนะเป็นใหญ่
อืม
เป็นใหญ่เป็นผู้ปกครองอยู่ตอนนั้น น่ะอุเบกขา ว่าดูอุเบกขาตะกี้นับทีนึงแล้วได้กามอุ32ฌานอุ23กามอุกามอุเบกขา นะ โลภะอุเบกขา4ข้างบนนะคะ
อืม
โมหะมูลจิต2เป็นอุเบกขา
สอง สาม
นะแล้วก็อเหตุกจิตเหลือ14ใช่ไหมฮะ
กับ
ปกติแล้วอเหมัน18เนาะ
18
เอา2ดวงนี้ออกแล้วก็
ออก สองเอาสองอันก็เหลือเป็นสี่
โสมนัสออกอีก 2 ก็เหลือ 14นะคะ เป็นอุเบกขา14แล้วก็มามหากุศล
อีก
อุเบกขา
กิริยาสี่
4มหาวิบาก
ไม้บากสี่
อุเบกขา4แล้วก็มหา
กิริยา
กิริยาอุเบกขาอีก 4ค่ะนี่เรียกว่า
สี่ 12 กามอุเบกขา
กามอุเบกขา นะคะ32ใช่ไหมคะ กามอุเบกขา32ฌานอุเบกขาก็นับตั้งแต่ตรงนี้ลงมาค่ะ นะคะ
อ่า
อันนี้ก็12อรูป12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23
23
3 2 2 3
12กับ11
3 2 2 3 5 5
12กับ 11
3 2 3 2กับ2 3เป็น5 5 อุเบกขานี่เกิดได้นะฌานสุดท้ายนะว่าโดยองค์ฌานนะ
32
ใช่
ฌานสุดท้ายนี่มีองค์ฌาน2คืออุเบกขากับเอกคตา โอ้โหแนบแน่นมาก กิเลสเนี่ยโอ้โหไม่ต้อง
ไม่มีเลย
พูดถึงว่าจะโผล่มาไหมเพราะเขาไม่โผล่มาตั้งแต่ฌานที่1เนาะ
อ่าไม่ต้อง
ถ้าไม่ทำต่อมันก็โผล่แน่แต่ถ้าทำต่อไปต่อไปเนี่ยโผล่ยากนะ
อุเบกขา
มาถึงอุเบกขาแล้วก็โอ้โห ใครที่มีอำนาจสมาธิขนาดนี้แล้วขึ้นไปบนพรหมโน่นนะ
เอกคตา
ถ้าใคร
ปัญจ
ถ้าว่าโดยเรานะถ้าเราทำฌานสุดท้ายนี้ได้อย่างเงี้ย
ฌาน
ตายจากความเป็นมนุษย์เดี๋ยวเราไปโน่นเลยนะคะ จตุตฌาน7มีเวหพลาก็ไปได้ อสันก็ไปได้นะพูดถึงภูมินะ
สอง
เวหพลาอสัญญสัตตา อวิหาตัปปาสุทัสสาสุทัสสีอันนั้นเป็นของพระอนาคามี สุทธาวาสภูมิห้าของพระอนาคามีแต่ถ้าเราเป็นปุถุชน เราจะไปได้แค่2ภูมิ ก็คือไปไม่ไปอาสัญ อสัญญสัตตภูมิก็ไปเวหพลาภูมิ
ของมนุษย์ที่สองกลุ่ม
นะคะ ดังนั้นจิตดวงนี้ไปได้7ภูมินะ
ครับ
ตายจากความเป็นมนุษย์แต่ต้องดูบุคคลด้วย ถ้าเป็นปุถุชนไปได้2ภูมิก็คือเวหับกับอสัน
เดี๋ยวสันอสัน
นะแต่ถ้าไปตรง เหลืออีก5ภูมิเรียกว่าสุทธาวาสภูมิ5
ผิดทางว่าคือ
สุทธาวาสภูมิ5นี่ไปได้เฉพาะพระอนาคามีเท่านั้น นะคะพระอนาคามีบุคคลนะคะ ถึงจะไปเกิดที่นั่นได้ต้องมีอินทรีย์กล้าอย่างใดอย่างหนึ่งศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งกล้าได้รูปปัญจมฌานด้วยนะเป็นพระอนาคามีด้วยก็สามารถที่จะไป ถึงสุทธาวาสภูมิ5ภูมิใดภูมิหนึ่งได้นะคะนี่ว่าโดยองค์ฌานที่มีอุเบกขา แล้วก็ไปถึงพรหมชั้นนั้นชั้นนั้น นะคะ ใครทำฌานก็ต้องไปพรหมนะคะไปรูปพรหมภูมินะ ไปอยู่ในพรหมภูมิที่เป็นพรหมทั้งหลาย แล้วก็พรหมนี่อย่าคิดนะว่า จะหนีน้ำหนีไฟหนีลมได้อะ ไปถึงแค่ตรงนั้นอ่ะ เวหพละกับอสัญญาอสัญญสัตตานี่รอดนะฮะรอด
อืม
หลังจากนั้นลงมานี่ไม่รอดถ้าโลกถูกทำลายเมื่อไหร่นะ
ไม่รอดใช่ไหมฮะ
แต่พิยาจาร
<laughs>
ลงจาก
ลงมาตั้งแต่
ปาริ
สุภกินหา
ไป
มาดูสุภกินหาเห็นไหม
อืม
ลงมา
กินหา
สุภกินหาน่ะดูสิ
มันก็กินหา
ลง มาถึงนรกอ่ะ
อ๋อ สุภาพกินหา
ลงมาถึงนรกเลยนะลงถึงนรกเลยนะอย่าพูดถึงเดรัจฉานเลยโดนหมดพวกนี้
อืม
สุภาพกินหา
คือถ้า
เพราะฉะนั้นนรกมีนรกขุมใหญ่มี8ขุมอยู่ข้างล่างเนี่ย200,000 กว่ากิโลเนี่ยนะคะ200,000 กว่ากิโลนะคะ นรกขุมแรกนะมหานรกขุมแรก อยู่จากมนุษย์เนี่ย200,000 กว่ากิโล เนี่ย <laughs> ไกลหรือเปล่าอยู่ไกลไหม200,000 กว่ากิโลเนี่ยไกลป่ะ ไม่ไกลนะสามารถลงไปได้เลยใช่ไหม แต่ตอนนี้ <laughs> ทำเพื่อที่จะไม่ต้องลงกัน
ไม่ต้องลง
<laughs> เพราะว่าไม่น่าอยู่ใช่ไหม
แต่มันหวุดหวิดอ่ะ <laughs> หวุดหวิดจะลง
<laughs> เออ
ตั้งแต่ชั้นอะไรนะครับที่จะไม่ต้องลงมา
นะ
สุถึง
ชั้นที่จะไม่โดน
เวหะ
น้ำลมไฟอะนะคะ
รอด
โลกไม่โดนโลกทำลายนะ
สัตว์ที่รอดนะ
เวหับ
เวหะ
เวหับกับอสัญญะ
อสันขึ้นไป
ขึ้นไป
ขึ้นไป
เวหัพพลาสัญญา
เวหะภาษา
เวหับอสันขึ้นไปจนถึงพรหมชั้นสูง
แสดงว่าปริตตะสุภาก็ลงนะดับ
โอ้โหเรียบร้อยหมดอ่ะ
ก็โดน